สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลเริ่มต้นเจรจาเบื้องต้นกับชาบีอลอนโซแล้วเพื่อกรณีเจอเก้นคล็อปทิ้งทีมไปคุมทีมชาติเยอรมันอัปเดตรายงานข่าวล่าสุดที่อาจทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่สบายใจกันอีกครั้งหลังมีรายงานออกมาว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ติดต่อไปยัดงอเย่นส่วนตัวของชาบีอลอนโซเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการย้ายเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ในอนาคตถ้าหากเกิดกรณีที่เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนปัจจุบันที่อาจตัดสินใจทิ้งทีมและไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมันตามที่สื่อ ในประเทศเยอรมันต่างพากันออกมาเล่นข่าวนี้กันอย่างสนุกว่า ในตอนนี้ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายนี้ถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการรับหัก หน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันคนใหม่ต่อจากฮันซีฟลิกโดยรายงานนี้มาจากเดอะมิเรอร์สื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้เริ่มทำการทาบทามซาบีอลอนโซผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นให้เข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูล ในฐานะตัวสแตนบายถ้าหากเกิดกรณีที่เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนปัจจุบันตัดสินใจอำลาทีม เพื่อไปรับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติและจากข่าวที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้โทรสายตรงไปหาเอเย่นส่วนตัวของชาบีอลอนโซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวยืนยันที่ชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นเจรจาไปถึงขั้นตอนไหนกันแล้วแน่นอนว่าชาบีอลอนโซถือเป็นเด็กเก่าลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายการเป็นผู้จัดการทีมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวหลังทำผลงานแบบสุดเหลือเชื่อด้วยการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เป็นผลสำเร็จทั้งทั้งที่ก่อนที่ตัวของชาบีอลอนโซจะเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมนั้นในตอนนั้นสโมสรเบอร์เลเวอร์คูเซ่นยังเป็นทีมท้ายตารางและเสี่ยงต่อการตกชั้นอยู่เลยและที่สำคัญก็คือชาบีอลอนโซนั้นเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและในสัญญานั้น ก็มีเงื่อนไขพิเศษว่าชาบีอลอนโซนั้นสามารถ ลดลาทีมได้ในทันทีถ้าเขาต้องการและจะไม่ถือเป็นการผิดกฎใดๆทั้งนั้นโดยในช่วงก่อนหน้านี้ทางด้านของฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กนั้นได้ออกมาแสดงความชัดเจนไปแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีทางปล่อยตัวเจอเก้นคล็อปออกจากทีมไปก่อนที่สัญญาฉบับปัจจุบันจะสิ้นสุดลงแม้ว่าทีมที่อยากได้ตัวเจอเก้นคล็อปไปทำงานด้วยนั้นเป็นถึงทีมชาติเยอรมันดังนั้นตัวของเขาจึงขอบอกตรงนี้เลยว่าเจอเก้นคล็อปจะไม่มีทางรับงานคุมทีมชาติเยอรมันอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็แสดงความชัดเจนมาโดยตลอดว่ากำลังสนุกและมีความสุขกับการคุมทีมลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าเจอเก้นคล็อปจะอำลาทีมลิเวอร์พูล เพื่อไปรายงานคุมทีมชาติเยอรมันในอนาคตอันใกล้นี้ตามที่กำลังตกเป็นข่าวหรือไม่ สบายใจได้เอเย่นยัน คล็อปไม่พร้อมเป็นนอตัวเลือกโค้ชทัพเบียร์มาร์คโคซิเก้เอเย่นของเจอร์เก้นคล็อปออกมายืนยันว่านายใหญ่หงแดง ยังไม่พร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือกในตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติเยอรมนี เยอรมนีเริ่มกระบวนการตามล่าเฮดโค้ชคนใหม่ หลัง เด เอฟ เบ ตัดสินใจปลดฮานซี่ฟลิกออกจากตำแหน่งเหตุทำผลงานได้ไม่เข้าตาเก็บชัยชนะได้เพียงสี่นัดจากหนึ่ง เจ็ดนัดหลังสุดรวมถึงเกมพ่ายให้กับญี่ปุ่นในนัดล่าสุด ในตอนนี้ทัพอินซีเล็กอยู่ภายใต้การคุมทีมของรูดี้โฟลเลอร์ที่อาสาเข้ามารับตำแหน่งรักษาการแทน โดยเจ้าตัวยืนยันแล้วว่าจะไม่รับงานนี้เป็นการถาวรแคนดิเดตรายชื่อผู้จัดการทีมที่มีโอกาสจะเข้ารับตำแหน่งนายใหญ่ทัพอินซีเล็กมีหลายรายที่ชื่อคุ้นหูคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นโทมัสทูเกิลและยูเลียนนาเกิลมันแต่ชื่อของเจอร์เก้นคล็อปถูกวาง ให้เป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งในการเข้ารับตำแหน่งนี้อาอย่างไรก็ตาม ด้วยกระแสข่าวที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้มาร์คโคซิเก้เอเย่นของคล็อปต้องออกมาดับไฟแต่ต้นลม โดยยืนยันว่าคล็อปยังคงมีสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูล โคซิเก้ได้ให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตเช้าในช่วงเย็นของวันอังคารว่า เจอร์เก้นมีสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลและเขาไม่พร้อมสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติคล็อปเข้ารับตำแหน่งกับหงส์แดงในปี สองพันสิบห้า และยังคงมีสัญญาเหลืออยู่กับสโมสรอีก สาม ปีช่วงเวลาภายใต้การคุมทีมของเขากับลิเวอร์พูลคล็อปพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และคอมมูนิตี้ ชิลด์ จอห์นอันดริดอดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าซัมเมอร์หน้าคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่หงส์แดง จะขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้กับสโมสรในซาอุดีอาระเบียหากยังคงมีข้อเสนอที่มูลค่ามหาศาลและระดับ สองร้อย ล้านปอนด์เข้ามา ซาลาห์ที่มีสัญญากับลิเวอร์พูลถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กำลังตกเป็นเป้าหมาย ในการไล่ล่าตัวจากสโมสร ในลีกซาอุดีอาระเบียที่มาพร้อมเงินก้อนโตแม้ลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่ขายกองหน้าตัวหลักของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่อันดริชก็มองว่า หากมีข้อเสนอในระดับ สองร้อย ล้านปอนด์ยื่นมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลควรรีบตอบรับข้อเสนอเลยกับการปล่อยนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว ในเวลานั้นออกไป ผมไม่สงสัย ในตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยนั้นมีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดว่าเขาจะไป อันดริชเขียนในคอลัมน์ที่เอ็กโค คุณไม่สามารถไปลดคุณค่าทีมลงได้คุณไม่สามารถไปลดคุณค่าโอกาสของเราในการคว้าถ้วยแชมป์ได้และถ้าคุณขายเขาไปมันก็สร้างความเสียหายใหญ่หลวงเพราะคุณไม่สามารถทำอะไรได้เป็นเวลาหลายเดือน เพราะตลาดปิดและหาตัวแทนไม่ได้ ผมรู้ว่า เรามีอีกห้าคนในแดนหน้า และนั่นรวมถึงเบนโดกด้วยแต่คุณต้องการกองหน้าที่เก่งจัด ริงริงคุณต้องทำให้ทีมแกร่งที่สุดและเขาก็ทำดีที่สุดให้กับเรามาระยะหนึ่งแล้วเขาจะเล่นจนถึงอายุ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ปีดังนั้นเขายังมีเวลาอีก เจ็ด หรือ แปด ปีถ้าเขาต้องการเล่นในลีกนั้นซาอุดิอาระเบียฟิตสุดๆดูแลตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บ และลิเวอร์พูลกำลังนั่งอยู่กับสิ่งที่ผมเรียกว่าเพชรเคลนแมนเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเป็นผู้เล่นมุสลิมที่เก่งที่สุดตลอดกาลร่วมกับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้ และพวกเขาต้องการเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยราคาใดก็ตามเขาจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และในซัมเมอร์หน้าก็อาจเป็นเวลาที่พวกเขาสโมสรในซาอุจะต้องหาเงินเข้ามาเพื่อยื่นซื้ออีกแต่พวกเขาก็สามารถหาเงินได้มากขึ้นอีกเพราะเขาซาลาคือจุดสูงสุดของฟุตบอลในขณะนี้ไม่ใช่สำหรับผมที่จะบอกว่าเขาควรได้รับอนุญาตให้ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือไม่แต่ดูสิมันขึ้นอยู่กับสัญญาของเขา เขาเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งปีหลังจากซัมเมอร์หน้าสโมสรรู้ดีว่าถ้าโมต้องการไปที่นั่น มันคงจะโง่มากถ้าเขาเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีพวกเขาจะไม่ขายทิ้งและเขาจะไม่ได้ค่าอะไรเลยเมื่อหมดสัญญา ถ้าคุณหาเงินได้ประมาณ สองร้อยล้านปอนด์สำหรับเขานั่นก็เท่ากับนักเตะที่ดีที่สุด ในโลกประมาณสองคนในขณะนี้คนละหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั่นคือวิธีที่สมเหตุสมผลในการดำเนินการแทนที่จะปล่อยเขาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วได้เงินมาอีกหนึ่งฤดูกาลแบบไม่มีโมอย่างน้อยนั่นคือด้านธุรกิจ โลธามัตเทอุสเรียกร้องให้เจอร์เก้นคล็อปเสียสละตัวเองเพื่อชาติด้วยการรับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันคนใหม่ ซูเปอร์แมนโลธามาเทเทอุสอดีตยอดกองหลังระดับตำนานของทีมชาติเยอรมนีได้ออกมาบอกรับว่าตัวขององค์เขานั้น อยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเข้ามารับหน้าที่การเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติเยอรมันแต่ตัวของเขานั้นก็ยอมรับตามตรงว่าไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลยว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยอมอำลาลิเวอร์พูลหรือไม่แต่สำหรับในตอนนี้ทีมชาติเยอรมันกำลังพบกับช่วงวิกฤตและตกต่ำเป็นอย่าง งอมากและตัวของเขานั้นก็อยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปยอมเสียสละตัวเองเพื่อชาติบ้านเกิดของเขาด้วยการรับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันคนใหม่โดยเร็วที่สุด โดยเป็นที่รู้กันดีว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่งของลิเวอร์พูลนั้น ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกอของทาง เอฟ เอ เยอรมันในการเข้ามารับหน้าที่แทนที่ของฮันซีฟลิกที่เพิ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไปได้ไม่นานแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นที่รู้กันดีว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นยังมีสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูล จนถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็ถือเป็นเรื่องยากมากๆที่ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายนี้ ฮอจะทิ้งสโมสรลิเวอร์พูลก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดลงเพราะที่ผ่านมานั้นเจอเก้นคล็อปไม่เคยมีประวัติว่าทิ้งทีมเอาไว้กลางแล้วย้ายไปคุมทีมใหม่ก่อนที่สัญญาจะหมดลงเลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยล่าสุดทางด้านของโลธามัตเทอุสก็ได้ออกมาเรียกร้องไปยังเจอเก้นคล็อปโดยตรงผ่านบทสัมภาษณ์ผ่านทางช่องสกายสปอร์ตโดยกล่าวว่า ในตอนนี้เราทุกคนคงต้าองยอมรับความจริงแล้วว่าทีมชาติเยอรมันของพวกเรานั้น ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในโลกอีกต่อไปแล้วการที่ฮันซีฟลิกถูกปลดออกจากทีมชาตินั้น ถือเป็นสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนถึงความตกต่ำของเรา นั่นเพราะที่ผ่านมานั้นทีมชาติเยอรมันไม่ใช่ทีมที่ปลดผู้จัดการทีมออกจากทีมชาติมาเป็นเวลานานแล้ว และผมก็เชื่อว่าแฟนบอลทีมชาติเยอรมันทั่วประเทศก็น่าจะรู้สึกเช่นเดียวกับผม แน่นอนว่าฟุตบอลลีกบุนเดสลีกานั้นเป็นลีกที่ดีและเป็นที่นิยมจากคนทั่วโลก และเราก็มีนักเตะฝีเท้าดีที่เป็นนอคนเยอรมันมากมายแต่กลับกันในทีมชาตินั้นเรากลับไปได้ไม่ถึงไหนและผมก็เชื่อมั่นว่าสาเหตุสำคัญก็คือการที่เราขาดผู้จัดการทีมที่ดีมากกว่านั่นเพราะเรามีนักเตะที่มีคุณภาพอย่างมากมาย ให้ได้เลือกใช้งานแน่นอนว่าผมอยากเห็นเจอเก้นคล็อปเข้ามารับงานคุมทีมชาติเยอรมันเพื่อพาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในบ้านของเราให้ได้และมันจะเป็นเกียรติประวัติที่สูงค่าสำหรับตัวของเขามากๆถ้าหากเขาทำมันได้ แน่นอนว่าผมอยากเรียกร้องให้เจอเก้นคล็อปพิจารณาอำลาทีมลิเวอร์พูลแล้วกลับมากอบกู้ทีมชาติเยอรมันให้กลายเป็นทีมที่ดีที่สุด ในโลกอีกครั้งและผมก็มั่นใจว่าผู้จัดการทีมรายนี้สามารถทำมันได้แต่สำหรับในตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าเจอเก้นคล็อปนั้นจะยอมที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลแล้วหรือไม่ เพราะผมรู้ดีว่าเขากำลังสนุกกับการเป็นผู้จัดการทีมสโมสรมากกว่าการเป็นผู้จัดการทีมชาติแต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากให้เจอเก้นคล็อปพิจารณาเรื่องนี้ให้ละเอียดรอบคอบอีกครั้งเพราะทีมชาติต้องการคุณจริงๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ